นี่ครับผมตรวจเยี่ยวนะครับสี่คนครับ
ไปไปไปทั้งหมดเลย
ไม่ดูครับ
ไม่ต้องไปไม่ต้องตรวจใครไปตรวจที่ด่านเลย
อ่ะ
ไปขึ้นรถ
ดูนะครับ
ไม่ต้องไปตรวจ
ไม่มีด่านนะครับ ไม่ตั้งไงเลยดูครับ มีของนาย
ทิ้งเอาทิ้งเอาทิ้ง
อ่ะดูไม่ยอมให้ผมตรวจเยี่ยวนะครับทิ้งผม
มาไหม
อ่าดู
ไปขึ้นรถไปเลี้ยวซ้ายขึ้นรถขึ้นรถ
อ้าวแล้วผมขึ้นไปไหนเนี่ยครับ
ไปด่าน
อ่าครับ
ขึ้นมา เร็ว ขึ้นมาขึ้นมาเยอะดิ
ดูครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปรถโรงพักนะครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ ดู
ไม่
เออดูครับ
ขอสนับสนุนกำลัง
ดูครับ
หัวหมอเองอ่ะ
มีสองคนนะครับ
มึงทำอะไร
อ้าว
มึงเอาออกมาให้หมดโทรศัพท์อ่ะออกมา
เอาออกไหมครับ
ลบออก
เอาปิด
ลบออก
อ้าว